3 สาเหตุนะครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่เป็นหนี้ข้อ1เลยนะครับก็คือการใช้จ่ายเกินตัว ซึ่งตรงนี้นะครับโค้ชหนุ่มใช้คำว่าเกินตัว ไม่ใช่คำว่าฟุ่มเฟือยเพราะเอาเข้าจริงนะครับการดำรงชีวิตของเราเนี่ยก็อาจจะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้บ้างตามสมควร เช่นบางมื้อเราก็อยากจะกินบุฟเฟ่อร่อยๆ บางวันอาจไปดูหนังฟังเพลง หรือบางทีเราอาจจะอยากใช้สินค้าหรือว่าบริการดีๆ ซึ่งบางครั้งการเติมเต็มพวกนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั้นหมายถึงว่าสภาวะที่เราใช้จ่ายเมื่อเราไม่พร้อมนะครับฟุ่มเฟือยในสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถจ่ายได้นำมาซึ่งวิถีการดำรงชีวิตแบบจ่ายทีหลังนั่นเองผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่อนได้ สร้างรายจ่ายคงตัวรายรับเนี่ยสู้ไม่ไหวจนในที่สุดก็ไม่สามารถจ่ายไหวนะครับ ข้อ2นะครับก็คือการอุปถัมภ์เกินกำลัง หลังจากโค้ชหนุ่มนะครับได้เดินสายและช่วยตอบปัญหาทางการเงินให้กับคนไทยนะครับก็ได้พบว่าปัญหาหลักๆใหญ่ๆเลยครับคือการที่คนเนี่ยอุปถัมภ์ครอบครัวจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อน บางทีคนคนเดียวเนี่ยอาจส่งทั้งครอบครัวนะครับส่งพ่อแม่ส่งน้องเรียนบ้างถึงขั้นส่งหลานเลยครับทั้งค่ากินค่าอยู่และค่าเล่าเรียน บางทีถึงขั้นที่ว่าพี่เนี่ยกู้ซื้อรถให้น้องเลยนะครับบางทีอาจเป็นน้องที่ขอสินเชื่อให้พี่นะครับเอาเงินก้อนใหญ่ไปปิดหนี้เก่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางทีถ้ามันเกินตัวไปสุดท้ายจะทำให้เราและครอบครัวนะครับเป็นทุกข์และมีปัญหาตามมาที่หลังนั่นเองครับข้อ3นะครับก็คือการลงทุนที่ผิดพลาดช่วงหลังนะครับพบว่ามีหนี้ประเภทนี้มากขึ้น สืบเนื่องมาจากอัตราผลตอบแทนต่ำบวกกับกระแสการสร้างความสำเร็จที่รวดเร็ว บางทีเนี่ยก็อาจจะคึกโครมเกินจริงนะครับเป็นที่มาของความพยายามในการหาช่องทางสร้างรายได้มากขึ้น แต่ด้วยความรู้การเงินและการลงทุนยังไม่มากพอทำให้หลายๆคนนะครับติดกับดักจากการที่ลงทุนเนี่ยผิดพลาดเอง หรือบางทีอาจโดนมิจฉาชีพเนี่ยหลอกทำให้ชีวิตทางการเงินนะครับต้องจมอยู่กับหนี้ที่หาทางออกไม่ได้นั่นเองครับ